จะพาเที่ยวเมืองลับแลนะคะ วันนี้ที่อุตรดิตถ์นะ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปเชียงราย เดี๋ยวเรามาชมเมืองลับแลที่อุตรดิตถ์กันค่ะทุกคน นี่นะคะ สวยงามมากเลย ประตูเมืองลับแลนะคะ ทุกคนนี่ จังหวัดอุตรดิตถ์
ที่พระอาจารย์ไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ต้องเศร้าดัง ที่นี่เมืองลับแลนะคะพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู อนุสาวรีย์เขาเรียกอะไร อนุสรณ์ของเมืองลับแลก็คือเมืองลับแลเนี่ย มีประวัติว่าเป็นเมืองห้ามพูดโกหก เป็นเมืองที่ต้องรักษาศีล เป็นเมืองลับแลที่อยู่อีกมิติหนึ่งที่คนน่ะหลงเข้าไปแล้วที่นั่นมีแต่ผู้หญิงหมดเลย แล้วเสร็จแล้วถ้าผู้ชายหลงเข้าไปก็มีในเนี่ยตามประวัตินี่ก็คือเหมือนกับว่า มีผู้ชายคนหนึ่งหลงเข้าไปในเมืองลับแลแล้วก็ไปใช้ชีวิตกับผู้หญิงที่อยู่ในเมืองลับแล แล้ววันหนึ่ง เด็กลูกก็คือมีลูกแล้วเด็กก็ร้องไห้ พ่อนะก็บอกว่าเอ้ยแม่มาแล้วแม่มาแล้วให้หยุดร้อง การโกหกครั้งนั้นทำให้เขาต้องออกจากเมืองลับแล โดยพอบอกก่อนออกจากเมืองเนี่ย ผู้หญิงก็บอกว่าเอากระเป๋าไปนะ แล้วก็ถึงบ้านคือถึงบ้านแล้วค่อยเปิดออก แต่ผู้ชายเนี่ยก็ไม่เชื่อระหว่างทางก็ หนักมากเลยเขาแล้วเขารู้สึกหนักแล้วเขาก็กำลังแกะออกมากลางทางเขาก็เห็นว่าเป็นเศษไม้ใบหญ้าเขาก็ทิ้ง แต่ในกระเป๋านั้นหิ้วกลับไป พอไปถึงบ้านแกะออกมาเป็นทอง
โอ้ อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ยเรื่องจริงใช่ไหมตามประวัติใช่ไหมอันนี้เรากำลังจะเข้าเมืองลับแลกันแล้วใช่ไหมอ่ะน้องเก๋ ประตูทางไหนคะ
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ของ
พิพิธภัณฑ์อ๋อประตูไหนที่เขาเข้าเมืองลับแลทางนู้นเหรอนู้นเหรอ
ไม่เคยเข้าอันนี้เหมือนกันนะไปดูอันนี้
เหรอเห็นเขาเดินเห็นเขานักเรียนเขาเดินเข้าไปทางนั้นกัน เมืองลับแลไงประตูทางเข้าเมืองลับแลนี่
กี่คน
<laughs> นับให้ครบนะ นับให้ครบนะว่ามากี่คน จะเข้าประตูเมืองลับแลกันแล้วนะคะ นี่ไปเลยน้องเก๋นำหน้า อุ้ยมาแล้วเข้าถ้ำมาแล้วนะคะ อ๋ออันนี้เป็น
ขอตั้งใจฟังนะคะ และเขียนภาษาอังกฤษให้กับพี่ด้วยนะคะ น้องศึกษารอแล้วบรรยายให้นะคะ บรรยายให้ฟังง่ายๆด้วยนะคะ อ่ะนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของตำนานความรักของลับแล เป็นเรื่องของน้องๆต้องกลับมาตอบรายงานใช่ไหมคะ เนาะเขียนเอาว่าเป็นยังไงนะคะ เอาคร่าวๆก็คือมีหงส์ยักษ์ลูกแก้วหลงทางเข้าเมือง ในเมืองของแลก็จะมีสงคราม ตกองค์แรกก็คือองค์การโกมานะคะเขาเข้ามา รอบของพ่อเมืองนะคะแล้วจะแต่ง ซึ่งเป็นเมืองราชวงศ์หลังจากนั้นก็เข้ามาแต่ง ตกลงปรงใจรักกันแล้วเข้าสู่เมืองลับแลค่ะ องค์ที่สามก็จะเป็นเรื่องของการเข้ามาแต่งงานลูก ลูกร้องไห้ไม่ยอมเลยลูกเขาโกหกเสร็จปุ๊บ โดนทิ้งก็เลยต้องออก นะคะ มาที่บ้านเมืองบอกว่าจะกลับมา แล้วหลังจากนั้นเขาก็ออกไปดูค่ะ ในระหว่างทางเนี่ยขมิ้นกับของ เหมือนกับรั้นน่ะรั้นนะคะ ก็เลย แอบทนไม่ได้นะคะกลายเป็นขมิ้นไม่มีค่าก็เลยโยนลงข้างนอกนะคะหลังจากนั้นข้างนอกของโยนจากบ้านหยิบขมิ้นอันนี้เม็ดเดียวกลายเป็นทองคำจะกลับมาที่เมืองลับแลก็ไม่ได้นะคะเป็นเรื่องราวของ เขาเรียกเป็นเรื่องของตำนานความรักลับแลที่นางโกหกเข้าใจยังลูกร้องไห้แล้วคนนี้โกหกไปว่าแม่มาแล้วแต่แม่ยังไม่มานะคะ ก็เลยทิ้งโยนของลงนั่นเองนะเข้าใจแล้วนะอ่ะน้องๆยืนไปฝั่งนู้นพี่ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะเดี๋ยวบอก อ่ะน้องๆหันมาทางนี้หน่อยค่ะ แล้วก็ mini heart ให้พี่ติ๋มหน่อยค่ะ มาเลย เอายังคะ โอเค เอาที่น่ารักหนึ่งสองสามค่ะ โอเค อ่ะ อันนี้พร้อมออกพร้อมจ้ามาเลย ไหน